ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทพาเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมในคลิปที่ 2 ของวันเสาร์ไม่ใช่ถ่ายทอดสดเป็นคลิปเทปนะคะ คุณผู้ชมค่ะเป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดนัดเท่านั้นเจ้าไกด์แพทไม่ใช่เจ้าของตลาดหรือว่าจะพาชมช้อปปิ้งทีละผืนไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แคปหน้าจอมาจะตามหาให้ในภายหลังได้จ้า
มาดูคลิปต่อไปนะคะ งานทอสวยๆจากร้านคุณพี่ศรีนวลเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นฝนตกหนักนะคะ บางทีก็แม่ค้าก็จะกลับเร็วนะคะ เป็นงานทอคุณภาพผ้าปักปูมนะคะ สวยงามอลังการสุดๆ ผ้าไหมตำบลตาอองนะจ๊ะ สวยนะคะ สวยค่ะ งานทอผมปัก งานทอปักปูมนะคะ จากจังหวัดสุรินทร์งานทอระดับชั้นครู สุดยอด กดไลค์นี่ค่ะเก็บเก่านะคะ ขอดูโฮแปรขนองหน่อยเนาะ
ค่ะ
สีธรรมชาติ
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ เครือสมอค่ะ
เครือสมอด้วยโอ้ ทำแบบปักปูมด้วยเนาะคุยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ย้อมจากแก่นเขคลั่ง
จ้ะ
พหูสามอย่างแม่สีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะสนใจก็ทักมาได้สวยมาก
จ้ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
นะคะแล้วก็อีกผืนหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่คนละสีเนาะ
ค่ะแต่คนละสี
อันนี้คนละสีนะ
ค่ะ
นี่นะคะ ตัวนี้ เหยียบเหาะไหมไม่เหยียบ
ค่ะ
เหยียบเหาะไหมคะ
ไม่ได้เหยียบหกค่ะ
ทอสามตะกอนสีธรรมชาติ
จ้ะ
หลักเดียวกัน
จ้ะ
คลั่งแกนเคพระหูด
จ้ะ
มีครุยครุยนี่สวยเนาะ
จ้ะ
เป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีนุ่งสด
จ้ะ
นุ่งหน้านางได้หมด
ได้หมดเลยตัดชุดตัดอะไร
นะคะ สวยมาก
ค่ะ
นี่คือผ้าไหมสุรินทร์ที่ไม่เหมือนใครนะคะ
ค่ะ
จังหวัดอื่นก็คนละแบบนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะตอนนี้แม่ค้ากำลังจะ นี่นะคะ แล้วก็มาร้านที่ตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ มีอยู่เจ้าเดียว นี่นะคะ ขายดีไหมคะแม่ค้าไปไหนก็เจอน้องคนนี้แล้วสุดลอยแล้วเนี่ย เอ๊ะจะรวยไปถึงไหนนี่ อ่ะเรามาดูนะคะผ้าไหมที่คุณผู้ชมบอกว่า ไอ้อะไรนะไม่มีร้านตัดแต่เขาตัดแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะพี่ เบอร์34อก34เลยเนาะอกจริง34เลยไหม ถึงจะใส่ได้ แล้วตัวนี้อกอะไรคะใส่ได้
อันนี้38
นี่38เนาะ ผ้าอยู่ประมาณเท่าไหร่คะถ้าเป็น
ตัวนี้ 36ตัวนี้34 34
อ๋อ36 34 38อันนี้คือคนอก36อ๋อ แล้วสีแดงนี่อก40บ่
ตัวนี้40
อ๋อตัวขายตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้2,800
2,800นะคุณผู้ชมคะต้องอกพอดีนะ ถึงจะใส่ได้นะคะแล้วตัวนี้
อ้วนผอมเราขยับได้ครับ
น่ารักค่ะ อ๋อขยับได้ใช่ไหมอันนี้
ครับแก้ให้ได้
อะไรนะอกอะไรเนี่ย
อันนี้34จ้ะ
34เนาะ
จ้ะ
ไหมแท้ทอมืออันนี้ยกดอก
จ้ะ
ลายลูกแก้วเป็นลายผักกาดเตราะ อันนี้ก็
เอามาลองดูถ้าแน่นอ้วนผอมเราแก้ให้ได้
อันนี้อะไรเนาะ ร้อย ดาวกระจายเปล่าวะเนี่ย
ครับผม
ลายอะไรเนาะลืมแต่เขาเอาแพทเทิร์นวางสวยเนาะ นะพี่เนาะ
จ้ะ
โอ้มันเจอแดดเจอแสงอ่ะเดี๋ยว มันเจอแสงอ่ะ
แต่นี่ผมไม่ชอบเลย อยู่ในหัวสมองเลยเขียนแล้วเป็นคิวเลยพรุ่งนี้จะโปรแกรม
นี่นะคะ มาซื้อได้นะคะ นี่เขาตัดสำเร็จแล้วนะคะ ตัดสำเร็จแล้ว ตัดสำเร็จแล้วนะคะนี่คือตัดสำเร็จแล้วนะ ตัดสำเร็จแล้วจ้า
แม่ไม่อยู่แม่
ค่ะแม่ไปไหนลูก
แม่ไปเดินดู
แม่ไปเดินดูร้านอื่นใช่ไหมอันนี้สีธรรมชาติใช่ไหมเนี่ย
อ่าเคมีครับพี่
นี่ อันนี้เคมีบอก
ใช่ครับ
อ๋อ
ธรรมชาติจะเป็น
หนูทอผ้าไหมเป็นไหม
ส่วนมากจะทอขิดครับพี่
บอก
จะทอพวกมันหมี่ไม่ค่อยได้
ไหนที่ทอขิดอันไหนบางของหนูฝีมือหนูมีไหม หนูมีฝีมือไหม
ส่วนมากไม่มีเวลาทอครับจะทำมากกว่า
แต่ ว่ามีความรู้เรื่องผ้าไหมใช่ไหมคะ
ครับผม
โดยทายาทอสูรใช่ไหมซึมซับตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ครับครับ ครับ ส่วนมากจะออกแบบแล้วก็ให้เขาทอให้ดีกว่า
ออกแบบแล้วให้เขาทอให้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ร้านของคุณยาย เสาเนาะ แล้วทอขิดกับทอยกดอกทออะไรพวกนี้มันต่างกันต่างตรงยกดอกมันจะยากกว่าใช่ไหม
มันต่างกันนะครับพี่ ขิดครับขิดเขายกมันจะยาก
เอามาอธิบายขิดให้ เอามาอธิบายขิดให้ฟังสักผืนหนึ่งสิ
ยกดอกเนี่ยมัน จะมีลายอยู่ในฟืมอยู่แล้วพี่อยู่ในตะกอมันมีลายอยู่แล้ว
การเขาขึ้นตะกอไปแล้ว
ครับเขาขึ้นตะกอไปแล้วแต่เขาก็จะเหยียบตามที่เขานั่นไว้แล้วครับพี่
ใช่ไหม อันนั้นขิดนะ แล้วพอขิดเป็นยังไง
ขิดมันจะเป็น
เธอหยิบมาหน่อยหยิบอันขิดมาเดี๋ยว มีไหมหยิบขิดมา ให้คุณผู้ชมดูว่าขิดมันจะยากกว่าตรงไหน
มันยากครับพี่
ดูนะ อ่ะ
ครับขีดมันจะเป็นลายมันจะอยู่ในพวกเขาอะพี่เป็นเขายกอะ
ขิด แล้วเวลาทอมันทำยังไงอ่ะ
พอเขาก็จะเก็บเอาเก็บลงมาก่อนพี่เก็บจากเขาลงมาก่อนแล้วก็มาใส่ไม้ไผ่ ครับใส่ไม้ไผ่ครับ
อ๋อจะ ยากกว่าเลย
ใส่ไม้ไผ่อยู่ในเครือครับแล้วก็ค่อย เอาไม้เสียบแล้วก็งัดเอาครับพี่
อ๋อเพราะฉะนั้นมูลค่ามันจึงค่อนข้างจะสูงกว่าใช่ไหมผืนนี้เท่าไหร่เนี่ย
อัน ครับมันก็ต่างกันครับ อันนั้น12,000ครับ
เพราะว่ามันขิดมันยากกว่าเนาะ แต่แล้วแต่ความชอบของคนเนาะแต่ว่ามันเป็นเส้นไหมแท้ใช่ไหมคะ
ครับแล้วแต่ ไม้แท้
โอเคใช้เวลาทอพอสมควรเนาะ
พอสมควรครับพี่
มันจึงมีค่ามูลค่าในการเป็นหนึ่งผืนราคาค่อนข้างจะ
มันจะค่อนข้างสูงค่อนข้างสูง
สมน้ำสมเนื้อกับงานที่ทอเพราะว่า
งานขิดนี่ค่อนข้างสูงครับ
งานขิดนี้ค่อนข้างสูงเลยแหละเนาะเพราะฉะนั้นอยู่ที่
ครับ มันต่างกันกับพวกผ้ายก
นั่นก็คือยกก็คือสูงเหมือนกันแต่ระดับกลางแต่ถ้าขิดนี่คืออย่างที่บอกเนาะใช้เวลาเหมือนกันเนาะ
สูงเหมือนกันครับ ระดับ ถ้ามันมีพวกจกเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะแพงหน่อยครับมีตีนครับ
อ๋อมีจก ใช่ไหมคะ
ครับมันจะมีจกครับ
อันนี้ขิดแล้วจกอีกใช่ไหม
ตัวนี้ครับตัวสิ้นนะครับมันเป็นขิด
ตัวนี้เป็นขิดแล้วเนาะ
ครับแต่ตัวตีนอ่ะมันเป็น
โอ้จริงแหละมันยากจริงเหรอเนาะเนาะ
ครับ ครับแต่ตัวเนี่ยเขาก็ใช้ล้วงเอาครับพี่
อ๋อแล้วตัวนี้อีก อ๋อล้วงเอาเลยเหรอ
เขาล้วงเอาครับเพราะว่า
วิธีการยังไงคะ
เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมูลค่ามันเลยสูงไงเพราะมันใช้มือ
ถ้าเป็นขิดมันก็ ครับมันสูงครับ ใช่ครับ
ที่ละทักษะของช่างทอช่างตรงเนี้ยค่อนข้างจะมีประสบการณ์พอสมควรใช่ไหมคะ
ครับ มันก็จะเหมือนมันก็จะมีสีนู่นสีนี่ครับถ้าเป็นจกนะมันดูง่ายๆครับมันก็จะเป็นสี
อ๋อ
ถ้าเป็นขีดมันจะเป็นสีเดียวกันครับครับสีเดียว
โอเคโอเค สวยนะคะร้านคุณยายเสาเนี่ยแหละค่ะ ก็มีเสน่ห์ในตัวของร้านคุณยายเสานะคะอุ้ยเขาเอาเสื้อเอาเนี่ยมาทำเป็นเสื้อกั๊กอ่ะ ทำเป็นเสื้อกั๊ก นะทำเป็นเสื้อกั๊ก นี่นะคะ สวยดี กล้องยังมาสวัสดีกล้องสวัสดีกล้อง
สวัสดีกล้องด้วยค่ะ
สวัสดีกล้องสวัสดีคนสิ สวัสดีกล้องอ่ะไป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  ไหนตีนุชตีนุชตีนุช
เป็นกำลังทำงานอยู่
ตีนุชตีนุชกำลังทำงานไปไป
จ้ะร้านพี่ตนาว่างอยู่ค่ะ
ตีตนาสวัสดีค่ะ
แต่ผ้าสวยๆอ่ะ
ผ้าสวยๆแล้วไม่กลางจะเก็บแล้วบอก
จะเก็บแล้วฝนมันตกแล้ว
เก็บแล้วฝนมันตกแล้วใช่ไหม แต่ว่าร้านนี้ไม่บอกยั่นนะฝนตกไม่ตกเขาก็ยังไม่รีบกลับนะร้านนี้นะ ร้านนี้ไม่ยั่นนะ ร้านนี้นี่
อันนี้สุดท้ายท้ายสุด
ร้านนี้บอกว่า บ่ยั่นค่ะ
วายันฝน
บ่ยั่นฝนค่ะ
ไม่ยานฝน อยู่สุดท้ายท้ายสุด ไม่ยาน ใส่แมสก่อน ยานมาเกินเลยค่ะ
นี่คือ
สีมาแล้ว
ผ้าไหมร้านนี้เยอะ เพราะว่าลงทุนประมาณ2 ล้าน
ร้านที่หนึ่ง อยู่ที่
ยังไม่กู้คือยังไม่กู้แผ่นดินโอ้ยไม่ใช่ ยังไม่กู้ระเบิด
นอกนั้นกู้มาทุกสถาบัน
<laughs> พูดขำๆนะคะคุณผู้ชมให้ฮาๆเวลาชมคลิปจะได้ดูไปด้วยเพลินไปด้วย ถ้าสนใจถ้าหาให้ได้หลังจากที่ชมคลิปนะคะก็คือแคปหน้าจอแต่ว่าอาจจะไม่ได้รวดเร็วนะคะเพราะว่าไกด์แพทพาเที่ยวก่อนนะเพราะฉะนั้น รู้จักไลน์รู้จักอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะ อย่างนี้นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมผ้าไหมสุรินทร์ ร้อยสีพันลายงามบอ งามบอ แล้วก็มาดูสีธรรมชาติ มาดูสีธรรมชาติ นี่ค่ะสีธรรมชาติ คุณผู้ชมคะเยอะมากไหมคะเพราะฉะนั้น ต้องมาเลือกมาชมมาช็อปเองที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์นะคะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์นะคะมาไม่ได้ก็ชมในช่องไกด์แพทพาชมเพลินๆนะคะแต่ว่าอยากได้ผืนไหนก็ถ้าหาให้ได้ก็จะพยายามช่วยเหลือนะคะ เพราะว่ามันเป็นการถ่ายทำแบบกว้างๆ นะคะ แบบกว้างๆรวมๆ นะคะน้องเอี้ยงนี่ก็ไม่รีบกลับเหมือนกันนะคะโอ้วันนี้แม่ค้าสวยเนาะ แม่ค้าแท็กซี่ นี่หัวแปลกขนอแล้วเนี่ยเนาะ สวย สวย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  อันนี้ลายอะไร ลายเรือหงส์ นี่นะคะผ้าไหมเสน่ห์ของชุมพลบุรีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นทอเครือเนาะ
เครืออันตรืมเครือสมอเครือสโรง
เคร ออำปรม เครืออำปรม เครืออำปรมเครือสมอเครือสโรงนะคะ
แม่บ้านพุ่งยืนค่ะนี่
บอก
สีกรม
สีกรมพุ่งยืนเลยบอก ทำไมสีมัน ทำไมมา
จ้ะเป็นผ้าสองตะโกค่ะ
อ๋อแต่มาสองตะกอ
ค่ะ
พุ่งยืนเหรอนี่ดูเหมือนไหมจุนเลย
ไม่ค่ะ พุ่งยืนเลยค่ะเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะลองจับดูค่ะ
บอกเนื้อสองตะกอบอก
ค่ะ เจ้านี้
อ๋อ เจ้านี้เลย
จ้ะ
สีสดเนาะ ไหนเอาดูนี้ดีกว่า นี่เสน่ห์ของบ้านเธอ อ๋อนี่ไงสโลง
จ้ะเครือสโรง
ไหนดูสิอ่ะดูนี่ดีกว่าดูเครือสโลงสิ เครือสโลง
เครือสโรงจะเป็นน้ำไหลค่ะ
อ๋อเครือสโลงน้ำไหล โอ้เก๋จน เครือสโลง เครือสโลงแต่เป็นน้ำไหล โทนมันจะออกเป็นเขียวเหลืองเนาะแล้วก็ส้มเนาะแล้ว
ค่ะ
ก็มีกระนิวด้วยเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของอำเภอชุมพลบุรี
ชุมพลบุรี
นี่2 เมตรไหม
เกินค่ะ
อ๋อเกินแต่คือ1ผืนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ คือมันเป็นเหมือนสโลงน้ำไหลเพราะฉะนั้นใน1ผืนมันก็เลยไม่ซ้ำนะคุณผู้ชมดูก่อนนะ
จ้ะ
พอมาถึงตรงนี้เนาะ ถึงตรงนี้ เขียวเนาะ จากตัวนี้เป็นม่วงเนาะพอด้านนี้มาเป็น ดูพลิกมาด้านนี้สิ นี่นี่มันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้สโลงแบบนี้ นะคะสโลงแบบนี้ เก๋อ่ะต้องแบบว่า <laughs> คนที่ เอาไปซื้อไปเนี่ยจะไปตัดไหม ตัดนี่เส้นพุ่งไหมบ้านเนาะ
ค่ะ
อันนี้ที่จิ๋วโชว์อยู่อ่ะ
เป็นเครืออันกลมค่ะ
เครืออำปรม
น้ำไหลเหมือนกัน
อ๋อน้ำไหล น้ำไหลเครืออำปรมใช่ไหม
หลายลายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะมีจุดเล็กๆ
นี่กี่ตะกอ
สองค่ะ
บอกว่าแต่หนาเนาะ หนูยกซิหนูยกซิเอี้ยง สองตะกอแต่หนา
บ้องยืนตั้งใจยี่ห้อ6,600
นี่น้ำไหล น้ำไหลนี่สวยดี นี่เครือปากกามาออมนั่นนี่เนาะใช่ไหม
เครืออันปรมค่ะ
เอาเครืออำปมบอกใช่เครืออำปมแต่ว่ามันเจอเส้นยืนเป็นสีออกนี้เนาะ อ้าว อะไรแต่ความ โอเคสวย สวยนะคะ อันนี้ก้นหอยใช่ไหม ก้นหอยสีสดสด นี่นะคะโอ้ ก้นหอยนี่หนามากเลย
ค่ะ เป็นไหมรอบนอกค่ะ
ไหมรอบนอก
6,300ทอนโม
คุณผู้ชมดูนะคะ สวยมาก ส่วนใหญ่เขาจะไปทำอะไรได้เนี่ย เป็นตัดบอกสวย ก้นหอย ก้นหอย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์สวัสดีค่ะ เห็นนะคะ นี่แม่ค้ากำลังเก็บตังค์อยู่ เดี๋ยวนะคะ แม่ค้ากำลังเจรจาต่อรอง
ไปจ่ายค่านั้นเขาก่อน
เจรจาต่อรอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหม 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 ขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าจบแล้วคลิปนี้ชอบแล้วกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจในการตัดต่อถ่ายทำตลาดนัดด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสนใจผ้าไหมในตลาดนัดบอกได้เลยว่าไกด์แพทเป็นเจ้าของช่องนี้ เป็นคนประสานงานถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ แม่ค้าไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์ มาเฉพาะตลาดนัดวันเสาร์นะคะ ราคาผ้าไหม3ตะกออยู่ที่ 1,800 ขึ้นไป 5-6 ตะกออยู่ที่ 3,500 ขึ้นไปสนใจทักไกด์แพทค่ะ 0812571709 0812571709 0812571709